วางลงวางลงหนูอยากอุ้มหนูขออุ้มก่อนขออุ้มก่อนขออุ้มก่อนอย่าผลัก อย่าผลักได้ปะ วิ่งหนี เดี๋ยววิ่งหนี ห้ามเข้าไปในนั้นนะ ห้าม
มาเอาเข้ามาเร็ว เดี๋ยวมันจะตายลูก
มันจะไข่แล้วนั่นเมื่อกี้
เฮ้ย ขี้
คุณคนสองข้างหลังจับแน่นๆนะ
เอ้ยพี่เอฟิวสนุกเลยแหละ เพราะว่าตัวเองลอย
ไม่ต้องให้เพียนคือให้เพียนคืออยู่ข้างบน
เอายกขาขึ้นให้พี่ฟิวหน่อยเออยกขึ้นเออ
ระวังใหม่เข่าสร้างเรื่องลูกมันสิตำสร้างด้วยใหม่เด้อ
ไปไหน
นี่ขยะอยู่นี่ค่ะ
ไปเล่น จะไปที่ไหน
เล่นอันนี้เลยใครวินหัวแพ้
ไป ล่องเรือไหมเอ้ยแป๊บนึงอย่าเพิ่งขึ้น
ใครแพ้
ไปล่องเรือไหม
ใครแพ้
ไม่ เออจะไปไหน โอ้ยจะเล่นนี่โอ้ยแป๊บนึง
<laughs> รองเท้าใบบัวพี่แอนฟิวให้น้องขึ้นก่อนแป๊บนึงน้องขึ้นเลยอ่ะ
เดี๋ยว
Copter ขึ้นให้น้องขึ้นหน่อยลูก
อืม
อย่าอยากนั่งได้เลยเอา
นี่ได้
มันจะหักไหมล่ะยาย
ไม่หักหรอกดี แทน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 
ใครมันหัวก่อนลงไป
หืม
อะไรนะใครมันหัวลงไปเลยอะไรนะใครมันหัวให้ลงไป ใครอยาก
ใครมึนหัวให้ลงไป
ใครทนได้ใครอยาก อมไปเรื่อยๆก็คายทิ้งอ่ะ
พี่แอนฟิว แอะ จะไปอมได้ยังไงล่ะลูก
แต่ไม่ขี้มูกด้วย
ไว้ให้ปลากิน ไหนล่ะลูกปลาหนูนะทำไมหนูไม่เอาลงใหญ่ๆหน่อยเยอะๆ
เอาไป